สวัสดีค่ะพวกเรา CGM48 ค่ะ แล้วก็เป็นคู่ที่ 3 นะคะของ CGM48 แล้วก็เราก็ได้แข่งกับรุ่น 3 ของพวกเราด้วยค่ะ
น้องๆ CGM48 เจน3นะคะ
ค่ะพวกเราก็ชื่อทีม
3 55 50คะแนนเต็ม
ฮัส พูดมันออกมาพูด
ชิว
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 พูดเลยฮัสชิว เวียนนา ขอช้าๆเวียนนา ช่างเหอะ เอาเรือเพชรเรือเพชร
เรือเป็ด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 เป็ดเป็ดเรือ เรือปีนเป็ด
ลองแม่ค่ะ
รอแม่ฮะ
ลองแม่ค่ะ
เรือยอช เรือยอช
เรือ
มันรู้จักเรือปะเนี่ย
ดอก ดอกดอกดอกบัว ดอก
พูดมาเลยพูดมาเลยดอก ดอก
5 4 3 2 1
เล่นเลย
เเลยไปอีก อีก โอ้ไม่เอาอ่ะ หอมแดงหอมแดง
แม่แตง
แม่แตงแม่แตงแม่แตง
ถูกแล้วพูดอีกทีดิ
หอมแกง
หอมแดงหอมแดง
หอมแดง
เก่งไปเลย อะไรอ่ะขี้รักขี้รัก
ขี้หัวขี้
ขี้
พูดมาเลย
ขี้ขอไข่ขอไข่ กระบองเพชรกระบองเพชรกระบองกระบอง
กระเพาะ
กระเพาะ
เหล็กกระเพาะเหล็ก
กระบองบอใบไม้บองบองกระบองเพชร
พ่อเปลอะไรอ่ะ อะไร
เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้าย
ตีลังกา
อะไร เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้าย
อะไร
เชียงดาวเชียงดาว
เชียงใหม่
เชียงดาว
เชียงใหม่
เชียง
เชียงใหม่
เชียง
เชียงราย
เชียงดาว
เชียงชอช้างชอช้างเชียงเชียงดาว
เชียงดาว
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
ซาเล้ง
challenge challenge challenge
ซาเล้ง
ซาเล็ก
เล้ง
ชาเลน
เล้งเล้ง
ชาเลนชาเลน
เออ
ซาเล้ง
เออ
คืออะไรอ่ะ
มุมใบมุมใบ
ดูไบดูไบ
มุม
ดูไบ
มุมมุมมอม้ามอม้า
ม ดูไบ
มุมใบใบใบ
ดูไบ
มุมใบ
ดู
มุมไม้
มุม
ไม้
มุมใบ
ไม้
เป๊กอะไร
ไม้ไม้
สายไฟ
สายไฟ
คืออะไรเนี่ย
นะครับ4 คะแนนจ้า นะ5 4 3 2 go
คอลี่
คอกี้
คอ คอ
คอ ลี่คอลี่
หน่อไม้หน่อ
ดอก
หน่อ
ดอก
หน่อ
ดอก
หน่อไม้
ดอกไม้
หน่อไม้หน่อ
ทอง
หน่อหนู
ดอก
หน่อ
อะไร
ละอ่อนละอ่อนละอ่อน
ร้อน
ละ
ร้อนแรงร้อนแรง
ละอ่อนละ
ฮอต
ละอ่อนละอ่อนฮอตละฮอตฮอตฮอตละฮอตละอ่อนละ
ละอ่อน
กล้วย
กล้วยไม้
สร้างสรรค์
ใจสั่น
สร้าง
ใจ
สร้าง
ทราย
สร้าง
สร้าง
สร้างสร้าง
จ้าน
สรร
จัดจ้าน
สร้างสรรค์
สอเสือ
สร้างสรรค์สร้างสร้างสร้างสรรค์
สั่น
สร้างสรรค์
สร้าง
สร้างสรรค์สร้างสร้างสรรค์
ใจสั่น
ดอยแม่โถ
ดอยแม่โถ
แกงฮังเล
แกงข่าไก่
แกงฮังฮัง
แดง
ฮังเล
ฮังเล
เรือเหาะ
เรือยอช
เรือเหาะเหาะ
เรือ
เหาะ
เรือถูกไหม
เรือ
เหาะ
เหาะ
เรือออก
เหาะ
เรือเหาะเรือออกเรืออะไรวะเรือ
เหาะ
เรือฮอตเรืออมเรือโอ้ยเรือ
เหาะ
เรือออก
เซี่ยงไฮ้
เสียดาย
เซี่ยงไฮ้
เสียง
เซี่ยง
เสียถูกไหม
เซี่ยง
เจียง
เซี่ยงเซี่ยง
เจียง
โซโซโซเซี่ยง
เสียง
เซี่ยง
เสียเสีย
เจ็บมากเลยเซี่ยงไฮ้
คะแนน
ยอด
พร้อมนะ5 4 3 2 ลุย
บางแก้ว
ป่าแก้ว
บาง
ป่าแก้ว
บาง
ปลาปลา
แก้วบาง
ปอปลา
บาง
บอใบไม้
ใช่
บาแก้ว
บางแก้วบางแก้วบาง
ปะปะ
บาง
ปลาแถว
บาง
บอใบไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ บางแก้ว
บา บา
บาง
บาไม่ไหวแล้วอ่ะ
ตะไคร้
ฮะตากัน
ตะ ตะ
สาร
ตะ
สา
กาไก่กาไก่
ตา
ตาไก่ไก่ตาไก่
ต
ตาสี
ตะ
สอเสือ
ตะ
สอเสา
ตะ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 ไคร้
ตะ
ตะ
ไก่ไก่ไก่
ตะไคร้
ตาใคร
ตะไคร้ตะไคร้
ตาคลี
ตะไคร้
กี่พยางค์สามพยางค์ปะ
สามพยางค์
เอาขออีกที
ตะไคร้
ตา ตาเคลื่อน
กันไก่ไข่เพิ่มใหม่
ดาว
ยาว
กระจาย
ยาวยาว
ดาวกระจาย
ยาวกระจายยาวกระจาย
แซง
ยากปะคำเนี้ยยากปะ คำนี้ยากปะ
อะไรวะข้ามข้ามข้ามหางดง
หางนกยูง
หางนกยูงหางดง
ฮะ
หางถูกแล้วดงหางดง
ขายง
หางดงหางดง
หางดง
ขยง
หางดง
ดงดงแกงเห็ดเผาะแกง
ปีโป้อะไรไม่รู้
อะไรนี่จันลำจันลำจรวด
จรวด
ใช่ ริโอ
จิงโจ้
ริ
ฮะ
ริเรือ
เรือยอชต์
รอเรือริโอ
รถถังจิงโจ้ อะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะริโอ คืออะไร
พี่ตะไคร้อ่ะพี่
5 4 3 2ลุย
ไปเลย
ไปไป
โด
คอนโด
โด โดเบอร์แมน
นอนหนูเหรอ
โด โด
รอ
โด
ข้ามเลย
โด
ดอก
พันไม่รู้จักหรอขิง
กิน
ขิง ขิง ขิง
ตัวอะไรตัวอะไร
ขอไข่
ขิงค่ะ
ขิง
ออ่างเหรอ
ขอ
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขิง ขิง
ขิง
ค่ะ
ค่ะขิงค่ะ
อะ
อา
หยัง
อายักษ์
หยัง
อายัด
หยัง
อา
หยัง
ยัง
อาหยังหยังหยัง
ชบาเสื้อผ้า
ชบาชะบา
ซักผ้า
ชะบา
ซัก
ชะ
เสื้อ
เสือชะ ชะชอชอช้าง
จอจาน
ชอช้าง
ชอช้าง
ชะบา ชะบาชะบา บา ชะผ่าบาชะมา ชะบาชะบา ชะผ่าชะบา อีกตัวอะไรตัวอะไรบอใบไม้ชะบาชะบา ชะบา ชะบา บาดอกไม้ เป็นดอกไม้ ข้ามไปเถอะ หอ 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 อ่องหอ หอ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 หีบหอหอบหอหอบหอหอหอ หอหอหีบหอ เหินหอเหินหอ หอ ดอยดอยปุยปุย น้ำน้ำพริกพริกนุ่มนุ่ม รถ รถ รถรถเมแพเม เมรถเม แม่เม แม่เมมอมะมอมะเม รถแพ ไม่รู้จักรถเมหรอ เมื่อกี้ฉันรถเมอยู่ได้ชบา อะไรวะ
เรา
ต้องเป็นคนที่แบบไม่ได้พูดเสียงดังป่ะเพราะว่าแบบเพลงดังเราดังตามอ่ะ
แต่ว่าเขาก็พูดดังกันหมดเลยไม่ใช่เหรอ
แต่รู้สึกว่า Meen อะไม่รู้อะ
โอ้มี กับที่พี่หันไปกระซิบกับรัดมากว่าแบบฟ้าใส น้องฟ้าใสมันมีจังหวะที่แบบเฮ้ยได้ยินเหรอ
มันมีคำไม่มันมีคำหนึ่งที่ยากๆอะไรไม่รู้อันนั้นฉันก็ไม่รู้นะเว้ยหรือว่าฉันไม่รู้คนเดียวไม่รู้ไอ้ดอลลี่อะไรไอ้คอลลี่อะมันคืออะไร
คอลลี่คือหมา
ฉันไม่รู้อะมีใครรู้จักปะ
รู้จัก อยาก
อันนี้หมายถึงใคร
ใครตอบอะ
คอ คอ ลี่คอลี่
พี่นีน่าพี่นีน่าเป็นคนตอบ
แต่นี่ว่าพี่นีน่าไม่ใช่
ไม่ใช่คิดว่าไม่ใช่
ตอนนี้มี Meen กับฟ้าใส
นี่คิดว่าพี่นีนี่
ในหัวว่าพี่นี่
ทำไมจังหวะไหนอะ
ไม่รู้แค่รู้สึกว่าไม่รู้อะ
แต่ของฟ้าใสดูภาพจังหวะนึงจริงๆที่เหมือนเราที่เหมือนเขาคุยกันแล้วฟ้าใสแบบเป็น feel เหมือนได้ยินอะ
หรอ
เหมือนมี feel หัวเราะ หรืออะไรสักอย่างออกมาที่แบบได้ยินได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ดอก ดอก ดอกดอกบัว ดอก
แต่ว่าตอนที่เราเริ่มเล่นอะ ฟ้าใสพูดว่า spy อะไม่น่าอยู่คนแรกหรอกก็ถ้าเขาคิดแบบนั้นเขาอาจจะเอา spy ฝั่งเขาอยู่คนแรก
กลางๆหรอ
ได้ไหม
ได้
เฮ้ยเหลือ
อะไรวะ หมา
ไม่รู้อ่ะใครอ่ะเลือกเลยว่ามีใครอีกไหมมีใครอีกไหม
พี่นีนี่ด้วย
ก็คิดว่าพี่นีนี่แต่ว่า ไม่รู้อะ ตอนนี้มันมี3คนนะที่เราคิด
อ่ะสรุปมา2คน
จะว่าฟ้าใสแน่ๆที่สงสัยอ่ะ
ไอ้คนนั้น
ถ้าให้พี่นีนี่ acting ก็ไอ้นี่อยู่นะ
เนียนากอะ
ย
แล้วก็เล่นเล่นจนลืมดู
แต่หนูว่าดูอยู่แต่สะดุดแค่พี่นีนี่แต่
สะดุดแค่ฟ้าใส
ฟ้าใสก็
บท
ไม่ได้
มีพี่นีนี่กับ
ฟ้าใส
ฟ้าใส
คือเราต้องหา spy ของน้องใช่ไหมคะคือ
พูดก่อนเลย
พวกเราคิดตรงกันว่ามีสองคนก็คือคนแรกก็คือน้องขวัญ เพราะว่าน้องเขาดูนิ่งมาก น้องเขาไม่ฮึกฮัก
ใช่น้องแบบนิ่งมากเรียกน้องก็หัน
แล้วน้องพูดเบา
จริง
เพราะว่าแบบตอนเราใส่หูฟังคือเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
ใช่ น้องกลัวไงเลยพูดเบา
เราต้องแบบตะเบงเสียงแต่น้องแบบ
จริง แล้วเขาอาจจะใช้กลยุทธ์แบบ เฮ้ยเอาไว้คนแรกเอาไว้คนแรก ไม่มีใครรู้
แบบไม่มีใครสังเกตแต่พวกเราสังเกตนะ
แต่จริงๆแล้ว
สรุปเราเนี่ยผิด
มั่นใจมาก
กับอีกคนนึง
น้องแพร
น้องแพร
ทำไมถึงคิดว่าเป็นน้องแพร
คือเราเอนไปทางน้องขวัญแต่ว่าก็เผื่อน้องแพรเพราะแบบคิดว่าน้องดูตอบง่ายแล้วก็ตอบเก่ง
ตอบเก่ง
ใช่แบบ
ไม่รู้ว่าความสามารถหรือว่า spy
เรา
คณะ
เล่นเร็ว
เร็วปะคือน้องมีคอนานมากอะ
หนูคิดว่า
เป็นน้อง
พี่รันมาหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าคิดว่านั้นมันได้แบบมีเพลงเพราะว่าแบบสังเกตว่าแบบ
สังเกตว่าน้องกำลังมันอยู่
เลินก็พูดเป็นคำอื่นเป็นอะไร
แต่มันคือเสียงดังนะแบบดูแม่นี้
ตอนแรกคิดว่า
พี่ลิงหลิงด้วย
ไม่เคยเห็นน้องเสียงดังขนาดนี้มาก่อน
จริง ใช่ จบการมีแขก
ตอนนั้นแหละค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับเกม
ดูปากนะคะ
ยากมาก
ยากมากเลย
ครั้งที่แล้วที่มาเล่นไม่ยากเท่านี้คือมันมีภาษาเหนือด้วย
ใช่
ซึ่งไม่ใช่คนเหนือ
แล้วก็มันเป็นคำที่แบบไม่ค่อยได้เจอในชีวิตประจำวัน
จริง มีพันธุ์สุนัขที่แบบว่ามันยาก
จริง คือหนูไม่รู้จักพันธุ์สุนัขเยอะ
ถ้าเป็นไม่ใช่คนเชียงใหม่อ่ะ มันจะมีแบบอำเภอ มีสถานที่ในเชียงใหม่อะไร
ต้องใช้การเดารุ่นสามเป็นไงบ้างเล่นครั้งแรก
เพลงดังดีค่ะ จำได้แต่เพลง
เพลงร็อกไหม
ร็อก
งั้นแสดงว่าหลิงหลิงไม่ใช่ spy แล้ว
หรือเปล่า
เขาเผยตัวตนแล้วค่ะแล้วก็แพรล่ะแพรรู้สึกไง
ตื่นเต้นมากค่ะพี่ คือรู้สึกว่าพี่แบบ
อย่านะคะอย่านะคะอย่าหลอก
เพลงที่ได้ฟังนี่มันดนตรีเป็นไง
อ้าวแล้วพี่ไม่รู้เหรอคะ
รู้แต่ว่าอยากถามเฉยๆค่ะ
อยากหลอกถามอะค่ะ
อยากรู้คะแนนแล้ว
ยังนำอยู่
อ่ะเดี๋ยวเรา
นี่แหละจะไม่นำละ
แคนดิเดต spy กันดีกว่า
ให้น้องพูดก่อนพี่เสียสละให้น้อง
ให้น้องก่อน
จับจากการแสดงพวกพี่ได้หรือเปล่า
จากที่หนูพวกหนูนะ5คนนี้นะคะ ได้ประชุมกันนั่นก็คือมีพี่
จำชื่อพี่ได้
พี่ฟ้าใส
เอาเป็นพี่
น้องพี่ฟ้าใส
พี่น้อง
แล้วก็ นี่ค่ะ
นี่เฮ้ยเป็นเพื่อนกันเหรอ
น้องนี่นี่ได้หมด
พี่นี่นะพี่ฟ้าใส
แล้วเราโบยฝั่งเขาบ้างเราคิดว่าเขาเป็นใคร
คิดว่าเป็น
น้องขวัญและน้องแพร
น้องแพรเพราะว่านิ่งมาก
ใช่หรือเปล่า
แบบพูดแบบน้อยพูดเบา แสดงว่าแบบเขากำลัง safe อยู่
อ่ะน้องฟ้าเรามีอะไรวิเคราะห์ไหม
เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย
แพ้กันมาอย่างดี
ต่อไปนะครับ เดี๋ยว เรามาสรุปตัว spy กัน
สรุปตัวเลยเหรอ
เริ่มที่ใคร
น้องเลยค่ะหนูเสียสละให้น้อง
เลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ทีหลังไม่ต้องก็ได้
ก็คือให้น้อง
เขาเล่นอ่ะ
พร้อมไหมคะ
คนเดิมใช่ปะ
คนเดิมคนเดิมคือคนไหนล่ะอยากรู้ชี้พร้อมกันนะ2 3พี่ฟ้าใส
เดี๋ยวเจอเลยคะแนนไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเจอเลย
เดี๋ยวเจอเลยครับทีมพี่ชี้น้องแพ้1 2 3
น้องขวัญ
เดี๋ยวเจอเลย
เดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอ
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่นับ1 2 3นะครับ3คนนี้นะพอนับ3ก็ spy ยกมือพร้อมกันนะครับ1 2 3
ยอด ใจเก่งมากเลยนะ อยากรู้
ทำไมโป๊ะตรงไหนฟ้าใส
ฟ้าใสโป๊ะตรงไหน
จำได้ปะ
เหมือนมีจังหวะที่เหมือนพูดอะไรกันสักอย่างแล้วฟ้าใสเหมือนได้ยินแล้วก็ขำมาแล้วก็เลยเฮ้ยได้ยินด้วยเหรอแต่จำไม่ได้ว่าตอนนั้นเป็นจังหวะอะไรอ่ะ
สังเกต
แล้วฝั่งพี่ล่ะทำไมฝั่งพี่คิดว่าน้องขวัญ
เพราะว่าน้องขวัญนิ่ง
ฝั่งเดียวกัน
เพราะน้องขวัญนิ่งแล้วก็พูดเบากว่าปกติ ก็เลยคิดว่าแบบใช่ไม่แต่ว่าน้องขวัญพูดเบากว่า
คือแบบมันเสียงดังมากใช่ปะคือมันต้องพูดดังแข่งกับเสียง
จริงเหรอ
ใช่
เขาไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
แต่นี่พูดเบาเพราะว่า
ไม่เบา
พูดดัง
ไม่เบา
พอเราไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวหลังวัดเดซิเบลเลย
โอ้สไปก็
จำแล้วนำไปใช้
ค่ะก็ขอฝากเพลงซิงเกิลที่ 8 นะคะซากุระมีนาเดทาเบตะค่ะ
แล้วก็ยังมีเพลงร้องนะคะ ชื่อว่าเพลงอาริกาโตะแล้วก็
Reset ค่ะ
ใช่ อย่าลืมไปปั่นวิวกันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นเพลง stage ของทีม C ด้วยค่ะ ก็ขอฝากทีม C ด้วยเหมือนกันนะคะ
เย้
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนะคะด้วยนะคะ
ยังไงก็ฝาก
แล้วก็ฝากกด Super Thanks ด้วยนะคะ
ฝากกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่แม่แอนด้วยนะคะ
เย้ ขอให้ได้ที่หนึ่ง แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ